หนาวสบายดีพี่น้องสบัสดีเอฟซีทุกท่านสบายดีพี่น้องทังฝั่งลาวสบัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อสบายดียามเช้าเช้าพี่น้องค่ะยังอยู่เพื่อนบ่าวเตียคือเกา่าอยู่เพื่อนในเตียบ้านนายังประธานเดมเมอรพี่น้องนี่นอนโรงแรมคร้างคืนอยู่นี่กินงเขาอยู่นี่กินงเขาเศร้าก่อนพี่น้อง ก <c oughs> ำลังจะกินข้าวจาเพื่อนได้ยังกินเมื่อคืนนี่นะาหนาพี่น้องไปงานบรรณาจารย์เมื่อคืนนี่ไปงานบ้านอาจารย์แล้วก็เลยมาแวบนอนบ้านอาา้ายกนป็ยังตอนพดีเป็ยังบริการบ้านันี้กองเครื่องกองเครื่องไม่ใหญ่เพื่อน กินกับไรกับพีกับมีวะอู้ดได้กินกับปุนแต่เศร้าเลยมืงขึ้นน้กระซั่ามึได้กินขาวเาเากินแต่กระปุลนยันทองสวดเนาะมึงเนี่ใส่ลอยแต่เศร้าไปกินข้าวเออทำได้สินี่เงินหมื่นเรลียนเือจะหาลอยเขาไปซื้อรถเชวเชฟยุสิบเก็ได้ ำเป็นกระแซื้อรถเก๋งมีออสขนาดมือซองยังหมื่นต่ายนะหาทำเนี่ยมาผิดเออกินข้าวปุ้นนั่นแหละข้าวปุ้นมาแต่บุญผัวเฮ้ยข้าวปุ้นมาแต่บุญบรรณาจารย์นะคะพี่น้องนำมากินอยู่บ้านนี่พ่อมกระปุ้นบรรณาจารย์น่ะได้มากินหอยบรรณบ่อขึเนาะมาหลอกเพอ้ยคุ้มเป็นคุ้มไปกินอยู่บรรณาจารย์แล้วมากินอยู่บรรณบ่อ บ้านบัตเตอบ้านนาบรรยากาศคึมคึมคึมคือพ้นชีโต๊กนี่แหละคึมคือพ้นชีโต๊นี่พี่น้องบวชแล้วยังกินอยู่อันนี้ก็ได้หัวถุนใส่เสาน้องได้ผุนผุเอาออกดูขี้โพนะโหผดใหญ่สองตัวพี่น้องเลยสีไฮไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ให่ใใหญ่ไม่ใหญ่มากเลยเอ็กเอลโหไฮแม่ยายโทม เพิ่นเพิ่นใส่เฮาเอาใส่เอสมามันมีมันยังแต่ใส่เอสใหม่พิ่นใส่หัดติ่งอยู่ใส่เลยดิฮาวกระถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งซ้ำขี้ไงเถอะไม่ใหญ่เพิ่นน่ะใหญ่บ่ใหญ่กะเจ้าหัดเอวไม่ใหญ่น่ะใหญ่สวอ เอเอวเออก็ตั <laughs> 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 <t ace> <t ace ้งมันใหญ่เนาะมันไฟเนสแต่สีฮอไปหาเลยบู้บายผาย่นข้านก็หายใหญ่นาใหญ่เราสูงมือเถอะก็สิคือไปใหญ่เราใส่แล้วก็เออขอทั้งนรานิบในมันก็สีงามผู้ชายใส่น่ะแล้ชไยสะโพใส่ เแ้างามได้ไม่ใหญ่ใส่โอ้ยถเป็นไดเอลนะเนาะไเอลนะพอดีแะเลยมันเบิดเสือรากับน้องรายบอมากินข้าวทาอยากได้สีดำมันแบมีแต่หาใส่เอ็ตงติ้งีนนใส่บ่ได้ มากินขาพี่น้องย่ำเศร้าตันเศร้าจะก็ใส่นะม่หญ่เลพอดีคือมาแหมกินข้ามาขายพี่น้องค่ะกินักินข้าวนอเพื่อนเราได้นะว้ยบริกินซ่ำหองอิ่มแล้วเนาะหลักการเท่าเลิกแหละนั่งไปร้องเพลงกัน นี่วเลยเจ้าแหววมไปกินเชือน้าสมบ่อบ่ดเเมื่อวานเนเจ้าววจะไปกินน้ำกันก็เฮาแลเนี่ยมันก็บอกกินเชือดหน้าสะก้อนก็เลยวะอิ่มเลยเนาะอิเอือกินเข่ากินก้าวปุ้นพูดแกอิ่มนะเห้กินเข่าเพิ่งกินเข้าวปูนกินเข่าสะก้อนมุดผัดกระเพาะกระเพา์เนี่ยบ้านฮะมีอเดียวเจ้าสี่ขาเจ้าสั่งม แม่จะบอกคนนั <Rapid. S 2> like, ่นได้ล <Oracle. s Elliott> okay. so ูกชาซีค้นเฉพาก็ได้กว่าแต่ที่สองชาซีได้พ้าเผ็ดก็ได้ชงเถื่อช้ำเตือนชาซีคนมนุษย์คนเขาได้ลูกไรไปนั้นเฉบาเราห้คนเพราะปหนมแต่เราบอได้ชาสหูเราขึ้นว่ามีเอาค่ากับผูดอีกคูนเลว้าวแน่นั้นเฉะเอาห้น้องเขาเออได้ยินทุกเจ้าว่าลูก้าซีเขากิดว่าเรามีมีอะไรคนจะสื่อได้โอ้เมียคนเดียวแาเม่เดียวออกจากหูเดียวนั้นเม่เดียวพอเดียว อดโชว์อยู่ขมมือนี่นี่ยเรากทั้งลูกทั้งร้านกันเป้ลอยผัวลูกเฟดกระมเนรชงเถ่อฉัลูกสี่คนะลูกเราแบที่บงลูกเรานี่นเขาะมีนะเชา้ออเมียนน่นกับฮกกเสีเนาะโอ้เราก็เอาเมียใหม่ลูกสาวสี่คนเหตุทังไดอ๋อคูบีเลยเนาะ เราประชมกันเบิตดเลยพ่อแม่ทองแบบอยู่วันนมงกอเวียงอยู่ที่ดนี่ปหนึ่งสองเถื่อหมดแล้วปีหนึ่งสี่ลูกเออเอาเมียเออพวตังแต่หกชิบชามหมดแล้วเออตังอยู่แต่สมปีมันม่ได้แตพแผ่จืเถืองช่งเถื่อน่ะพรแผ่สามเถื่อก็เป็น6กก้ายแหละเนาะอมันก็ร้ายแลยโอ้ยกันยังว่าบบลาหอแล้เนาะตั้งว้าอีกจังหวัดทรไรคนอีกพูกเผ่สามเรื่อฮะกันได้กวันัถึงสีบสาบ สองโลามสี่เนะลูกสองโลลูก้วยไข่เราคือดีเลยได้มาเป็นเม่ฟันต้องออนไลน์คนหกวเงาวม่หมดถ้าแขกลงมาแล้วมาแล้วมาเคยได้ยินนึกว่าว่าเล่ารายมีจะซื้อนะชิปองกับพอแห้งแล้วเอาไห้คนกับโชว์สาม กันึกวันแบบเล่าลายเมียลูกเต้าลายมีเดียวเดียเดียซสีไ้วกจกะชีดง่ายได้ง่ายเลียงง่ายหรือว่านอะจังไดเนาะีออกง่ายคีอสิลีอย่างง่ายเออสิบสองกัยัง่าธรรมดาอยู่ลายอยู่สิบสอง เฮ้ยเกิดพิซไซเฮ้ยใช้ภาคอนอุปกรณ์นี่เขาแล้วพี่เนาะพักการ์ดเราเพื่อนอันพ่อพอมีได้ลูกอันชาวสี่คนพี่น้องอชาวสี่คนลูกชาวสี่คนคนตะกี้ก็จะได้ลูกหลายนะพี่เนาะจะปรึกษากันเรื่องเพลงร้องอยูุวเพลงมานี่นะประกอบใส่ถุงนะร้องยุ่เพลงนะร้องยุ่เพลง ไปเอาเขื่องกันบ่ยสองบ่ไปไหมไปตัวได้เห้ตัวเขานังลองหนึ่งบ่ไม่ได้แต้ผมมีเกือบไปไหมลองเพลงขู่กันใจทมอีกบ่ได้มากเลยไป ปลาบมอนไปเป็นหมู่นาวถือาก,กันไปห้าหล่อหลินปักสองเอ้าเครื่องบอเครื่อง <c oughs> ง,งิบเท่งน้าตรงๆมันหนาวพี่น้องจ้านาเหี่ยวนาวเหอือกันเลยเท่าละเท่าแล้ว,ว,ลวนะเหี่ยวนาห้องบ้าเลยคะ่ะพี่น้อง กินข่าวแล้วพี่น้องรากจาก,กินข่าวแล้วสาวสุเมกะสีไปในทมเนี่ยเพ็่นกะิไปปักสองสิากันไปปักสองมานี้สั่งเพื่อนสั่งของออนไลน์ไปบาจากไปเอาของอยู่อันขนส่งกลับมางสิลองเพลงไงพี่น้องฟังพอเผาเมื่อลองเพลงซะก,ก่อนลองเพลงเฮน,นเนตี้ซะก,ก่อนจะกเพลงจากไหนสิลองเพลงสาวสุปนี ลองเพลงตัวเองให้ฟังกอนแม่จังเมื่อพวมาหอดเมื่อจานคีย์บอร์ดเนี่ยได้มีแสงแดดน้อยหนึ่งพี่นนอะเอา้าท้องฟ้าคือสองสีครึ่งหนึ่งก็เป็นสีฟ้าอ่ะครึ่งหนึ่งอีกเป็นสีขาวท้องฟ้าครึ่งหนึ่งเป็นสีฟ้าครึ่งหนึ่งเป็นสีขาว โอเคจ้าพี่น้องสาวซุปเปอร์เจรจคลิปสัมมีก่อนเดอ้อเจอกันคลิปหนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องสาเน,น่เดอ้อเป็นกำลังแรงใจมาแต่ปลาสองชิ้นลองเพลงพี่นองฟังอีกพี่น้องจอ้าเมื่อเช้านี้ปล่อยอันผ่าบรรยากาศอันไปงานคืนนี้ให้พี่น้องเบ่งฝากกดไลค์กดแชร์ในีเดอ้อพี่น้องเดอ้อเจอกันคลิปหนะจาจ้าพี่น้องสบายดี